อันนี้ก็เป็นแอร์เก่าเป็น 10-20 ปีแล้วนะครับ เพราะว่าคอนโดเนี้ยซื้อมา 10-20 ปีแล้ว อันนี้เป็นแอร์ตั้งแต่ติดตั้งเลย ซึ่งอันเนี้ยตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามันคือแอร์ยี่ห้ออะไรเหมือนกัน เพราะรีโมทมันก็ไม่ได้มียี่ห้อบอกใช่ไหม แต่เราสามารถบันทึกรีโมทนี้ลงไปใน IR remote ตัวนี้ได้ง่ายๆนะครับ แค่กดเพิ่มตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เลือกเป็นแอร์ จากนั้นกด Learn Match คราวนี้กดโอเคครับ คราวนี้เขาจะให้เรายิงรีโมทตัวเนี้ยเข้าไปที่ตัว IR remote ตัวนี้นะ เราแค่กดเปิดปุ๊บแบบนี้ เห็นปะ มันก็จะยิงสัญญาณเข้าไปแล้วบันทึกเป็นคีย์แรก เขาให้เรายิงไปทั้งหมด 3 คีย์ด้วยกัน แล้วก็ยิงเข้าไป นี่ปุ่มลดอุณหภูมิ ส่วนต่อไปก็เป็นปุ่มเพิ่มอุณหภูมิ พอมันเรียนรู้สัญญาณทั้ง 3 ตัวแล้วเนี่ย มันก็จะไปให้เราทดลองยิงดูครับว่า เนี่ยกดเปิดปิดแอร์ได้หรือเปล่า ซึ่งได้ยินเสียงไหมครับ อันนี้คือเป็นเสียงเปิดปิดแอร์นะ โดยที่ผมไม่ได้กดรีโมทตัวนี้เลยนะ เห็นปะ คือถ้าเกิดอย่างเงี้ยใช้ได้ก็แค่กด Can Control อันนี้ก็เพิ่มเป็นแอร์ไปเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เราก็ได้รีโมทแอร์ที่สามารถใช้เป็น IR remote ได้แล้ว สามารถสั่งควบคุมนอกบ้านได้ เปิดปิดแอร์หรือว่าตั้งเวลาปิด แต่ถ้าเกิดใครไม่มีรีโมทแอร์เลยเนี่ย เราก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะครับ สมมติว่าอันเนี้ยแอร์ Daisenco ใช่ไหมครับ เราแค่เลือกแอร์อย่างนี้ปุ๊บ แล้วคราวนี้ก็ Quick Match คราวนี้มันก็จะให้เราเลือกยี่ห้อครับ Daisenco ตัวนี้ปุ๊บ แล้วคราวนี้เขาจะให้เราทดลองกดดู อันนี้ได้ยินเสียงใช่ไหมครับ คือมันเปิดแอร์ได้ คราวนี้เรากด Can Control แล้วคราวนี้เขาก็จะให้ทดลองปุ่มต่อไปเรื่อยๆ อันนี้กดติดปุ๊บ กด Can Control กดปุ๊บ อันนี้ก็ควบคุมได้เหมือนกัน กด Can Control คราวนี้เขาจะให้เราลองกดปุ่มของตัวควบคุมแอร์ตัวนี้ดู ซึ่งถ้าเกิดสมมติมันควบคุมได้หมดเนี่ย เราก็กด Can Control ครับ แค่นี้เราก็สามารถใช้ควบคุมรีโมทแอร์ผ่าน IR remote นี้ได้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์สอบถามไว้ได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะ จิ้มดูได้เลย